สู้ด้วยใจไปด้วยกัน สถานีวิทยุศึกษา FM เก้าสิบสอง MHz รายการดีมีสาระที่จะนำพาคุณผู้ฟังทุกท่านไปพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจของผู้พิการต้นแบบที่พร้อมจะตีแผ่ความสำเร็จของชีวิต กับดิษฎาพันธ์ บุตรกุล และดอกเตอร์เอกชัยเจริญชัยมงคล
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสู้ด้วยใจไปด้วยกันทางสถานีวิทยุศึกษา FM เก้าสิบสอง MHz รายการดีมีสาระที่จะนำพาคุณผู้ฟังทุกท่านไปฟังเรื่องราวในแวดวงของคนพิการกับดรเอกชัยเจริญชัยมงคลและผมดิษราพันธ์บุตรกุลซึ่งเราทั้งสองคนรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะครับ
สวัสดีครับ
การที่เราจะได้รับการยอมรับจากสังคมจากคนทั่วไปจริงๆเนี่ยเราจะต้องเป็นมืออาชีพเราจะต้องรู้สิ่งนั้นแล้วก็เข้าใจสิ่งนั้นก่อนที่เราจะรู้สิ่งนั้นเข้าใจสิ่งนั้นอย่างเต็มที่เนี่ยเราก็ต้องเรียนรู้ต้องฝึกกับมันอย่างเต็มที่จริงๆนะครับถ้าเกิดเราฝึกเราอยู่กับมันอย่างเต็มที่เชื่อว่าไม่วันไหนก็วันหนึ่งฮะเมื่อโอกาสมาถึงเนี่ยเราจะได้นำเสนอผลงานในสิ่งที่เราทำเป็นสิ่งที่เรารักไปสู่สังคมแล้วก็จะได้รับการยอมรับนะครับ
คุณผู้ฟังครับเมื่อวานเราได้พูดคุยกับคุณรณยุทธ อิงสาหรือว่าคุณแจ็คผู้อำนวยการมูลนิธิสถาบันดนตรีคนตาบอดกันไปแล้วนะครับถึงเรื่องราวชีวิตที่ผ่านมาของคุณแจ็คผู้ที่ต้องพบกับโลกแห่งความมืดมาตั้งแต่อายุ สิบสาม ปีแต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่ทำให้ผู้ชายคนนี้หยุดความฝันในการดำเนินชีวิตนะครับและวันนี้เราก็ยังอยู่กับคุณรณยุทธ อิงสาหรือว่าคุณแจ็คผู้อำนวยการมูลนิธิสถาบันดนตรีคนตาบอดอีกวันหนึ่งเราจะมาฟังเรื่องราวกันต่อนะครับว่าในทุกวันนี้ที่น้องๆตาบอดเข้าไปเรียนด้านดนตรียังมีข้อจำกัดอยู่หรือไม่และการจัดตั้งวงดนตรีที่มีสมาชิกเป็นคนตาบอดทั้งหมดเกิดขึ้นได้อย่างไรและชื่อวงไอโอเนียนชื่อนี้มีที่มาและมีความหมายว่าอย่างไรและที่สำคัญนะครับนอกจากคุณแจ็คจะเป็นนักร้องแล้วยังเคยเป็นตัวแทนประเทศไทยในการทำหน้าที่ของคนพิการด้วยแต่จะทำหน้าที่อะไรนั้นเดี๋ยวเราไปหาคำตอบและติดตามรับฟังพร้อมๆกันในรายการนะครับ
คุณแจ็คครับระยะหลังๆมีน้องๆคนตาบอดที่มีโอกาสเรียนทางด้านสาขาดนตรีเยอะขึ้นเรื่อยๆข้อจำกัดที่คุณแจ็คเคยเจอในรุ่นน้องที่ตามมาสถานการณ์ดีขึ้นไหมครับ
ครับ สถานการณ์ดีขึ้นไหมเหรอฮะก็ทราบว่ามีเป็นโน้ตอักษรเบรลแล้วรวมถึงมีเป็นคู่มือออกมาให้ใช้เลยนะครับส่วนสถานการณ์
ความยากลำบากที่เราเคยเจอมันดูทุเลาลงไหมครับ
อืมดูทุเลาลงนะฮะเพราะว่ามีเครื่องมือมีทางออกเยอะขึ้นคอมพิวเตอร์เก่งขึ้นซอฟต์แวร์เก่งขึ้นสามารถที่จะสแกนเพื่อเข้าโปรแกรมแล้วก็ให้โปรแกรมเสียงอ่านเป็นโน้ตให้ฟังก็ได้หรือถ้ามี
อืม
Braille display ก็ให้แสดงผลเป็นอักษรเบรลให้ดูแล้วก็ได้หรือจะสั่งปริ้นอะไรเงี้ยดูมีทางเลือกหลากหลายและเยอะขึ้นนะครับ
อืม ครับ ซึ่งตอนสมัยที่คุณแจ็คเรียนค่อนข้างเหนื่อยทีเดียวเรื่องเหล่านี้แต่ก็สำเร็จการศึกษามาได้อย่างสง่างามเรียนจบแล้วเป็นยังไงครับตอนนั้นได้ทำงานที่ฝันได้เป็นสิ่งที่เราอยากเป็นไหมครับ
ใช่ครับ โอเค ครับ ครับก็หลังจากเรียนจบนะครับก็มีโอกาสได้ทำงานร่วมกับทางชมรมเยาวชนตาบอดไทยนะฮะภายใต้สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยนี่แหละครับมาช่วยทำกิจกรรมมาอะไรเงี้ยอยู่แล้วแต่พอจบปุ๊บเนี่ยก็มีโอกาสได้เข้ามาที่กรุงเทพนะครับแล้วก็ได้เข้ามาสอนดนตรีนะครับตอนนั้นมาเป็นวิทยากรสอนคอมพิวเตอร์และก็ดนตรีนะครับเพราะว่าความสามารถหนึ่งนอกจากดนตรีนะผมก็สามารถใช้คอมพิวเตอร์ได้อะไรเงี้ยครับพอได้เข้ามาทำหน้าที่วิทยากรนะครับสอนดนตรีนะฮะแล้วก็คอมพิวเตอร์ด้วยเนี่ยก็รู้สึกว่าสนุกที่ได้ถ่ายทอดได้ทำในสิ่งที่รักคือได้สอนดนตรีนะครับแล้วก็พอมาทำอยู่ปีสองปีสักระยะก็มีโอกาสได้เจอเพื่อนๆคนตาบอดด้วยกันนี่แหละฮะเพื่อนๆที่กรุงเทพก็คุยกันแล้วก็เล่นดนตรีด้วยกันทำวงขึ้นมานะฮะโดยแต่ละคนก็มีความฝันนะครับว่าอยากมีผลงานของตัวเองอยากมีอัลบั้มนะสมัยนั้นเรียกว่าอัลบั้มอยู่ทำทีสิบเพลงเนี่ยฮะสมัยนี้เป็นซิงเกิลแล้วครับอยากมีเพลงของตัวเองนะครับแล้วก็ชอบเพลงคล้ายๆกันนะครับชอบเพลงร็อกเพลงพ็อปร็อกนะฮะเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็ทำวงขึ้นมาบนความตั้งใจว่าเอ๊ะทำไมสังคมเขามองเขาคาดหวังว่าเราต้องร้องเพลงแบบเศร้าๆน่าสงสารอะไรเงี้ยจริงๆคนตาบอดก็เล่นเพลงร็อกเพลงสนุกๆเต้นๆได้เหมือนกันนะในวงมีสี่คนนะตั้งใจอย่างนั้นแล้วก็เล่นเพลงร็อกกันแล้วก็เริ่มแต่งเพลงกันอ่าผมก็ทำหน้าที่เป็นคนแต่งเมโลดี้เป็นหลักส่วนเนื้อก็ช่วยกันเขียนอ่าใครมีคำไหนชอบชอบมีไอเดียอะไรอ่านโยนๆมาแล้วก็ช่วยกันเรียบเรียงช่วยกันทำผมทำคอมพิวเตอร์ได้ก็เอาไอเดียเนี่ยทำเป็น
ครับ
demo ในคอมพิวเตอร์ขึ้นมาทีนี้ก็ได้โอกาสจากทางสมาคมเองแล้วก็มีที่ในวงการให้โอกาสครับก็เข้ามาช่วยลงทุนแล้วก็ผลักดันนะครับให้ความตั้งใจของพวกเราของผมแล้วก็เพื่อนๆอีกสามคนรวมสี่คนเนี่ยได้เป็นจริงคือได้ทำอัลบั้มของตัวเองขึ้นมานะครับได้ใช้ชื่อวง Ionian นี่แหละครับ
คำว่าไอโอเนียนมีความหมายหรือว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรบ้างครับ
Ionian นะครับจริงๆเขามีอยู่สองความหมายเนาะความหมายแรกคือคำว่า Ionian เขาจะเป็นชื่อของโหมดหรือสเกลทางดนตรีนะครับคือดนตรีเองเขาก็จะมีสเกลหลายประเภทหลายแบบนะครับสเกลคือบันไดเสียงนี่แหละครับถ้าเกิดเป็น Ionian Mode ความรู้สึกของบันไดเสียงนี้ของสเกลนี้ก็จะเป็นความรู้สึกแบบสดใสแข็งแรงชัดเจนอ่านั่นคือ Ionian Mode นะครับแล้วก็อีกความหมายหนึ่งก็คือ
อืม
Ionian ก็คือที่แปลว่าหัวหอมนะครับ Onion อ่ะหัวหอมนะครับบวกกันระหว่าง
อืม
I กับ Onion เรา นิยามตัวเองว่าเอ๊ะจริงๆเราก็น่าจะเป็นเครื่องเทศทางดนตรีได้นะเป็นอีกหนึ่งสีสันในวงการดนตรีแล้วกันอ่าวงดนตรีคนตาบอดที่ทำอะไรแบบนี้ก็น่าจะไม่ค่อยเยอะมากนะครับเราก็เป็นเครื่องเทศทางดนตรีอะไรเงี้ยครับก็นั่นแหละฮะก็เลยเป็นที่มาของคำว่า Ionian เป็นชื่อวงครับ
อืม ครับ
เรายังสามารถติดตามเพลงของ Ionian ได้อยู่ไหมครับ
อ๋อได้ครับใน YouTube ก็มีครับเรา search ดูฮะ
ต้อง search คำว่า Ionian สะกดไงครับ
I O N I O N ได้เลยครับ
ครับ
feedback ของสังคมเป็นยังไงบ้างครับเวลาเปิดตัว Ionian
ตอนนั้นก็ถือว่าดีมากนะครับถือว่าเกินที่ตั้งใจไว้เกินที่คาดไว้พอสมควรนะครับก็ดูจากสื่อต่างๆนะฮะทั้งวิทยุแล้วก็โทรทัศน์ให้ความสนใจเข้ามาพูดคุยเข้ามาทำความรู้จักกับเราค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มีคอนเสิร์ตมีหลายๆเวทีนะที่อยากให้เราไปปรากฏตัวไปเล่นไปร่วมแจมนะครับก็มีโอกาสได้ขึ้นงานแฟตอยู่ สองสาม ครั้ง สองสาม ปีนะฮะงาน Fat เป็น music festival ของคนดนตรีในช่วงนั้นนะฮะในช่วงสองห้าสี่ไปปลายๆนะครับถึงห้าสิบอะไรเงี้ยฮะก็จะมีงานคอนเสิร์ตที่จัดโดย Fat Radio นะครับป๋าเต็ดยุทธนาเป็นคนก่อตั้งนะครับแล้วก็เป็นหัวเรือใหญ่ที่จัดงานนี้ขึ้นมาก็จะเป็นเวทีให้กับศิลปินหน้าใหม่จริงๆไม่หน้าใหม่นะมีทั้งนอกกระแสมีทั้งคนทำเพลงเองโอ้หลายแบบฮะจัดงานนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ไอโอเนียนก็ได้มีโอกาสเข้าไปเล่นด้วยก็ตื่นเต้นนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราเคยมาดูนะก็จะมี
อืม
feel แบบว่า สี่ห้า เวทีอะไรเงี้ยเป็นช็อปฟังกันบางเวทีก็แบบกระโดดแอคกัน bump กันบางเวทีก็ฮิปฮอปจ๋าเลยอะไรเงี้ยเราก็ดูโอ้มันก็เป็นบรรยากาศของคนที่ชอบดนตรีของอะไรเงี้ยวันหนึ่งเรามีโอกาสได้ขึ้นไปเล่นด้วยนะครับแล้วก็มีโอกาสได้ไปเจอพี่อีทวงฟลายนะครับพี่อีทก็ได้เข้ามาช่วยทำ เอ็ม วี ให้ด้วยคือตอนนั้นเราก็เป็นเหมือนค่ายอิสระนะเหมือนอินดี้ทำเงินเองทุนไม่ได้เยอะอะไรเงี้ยพอเจอพี่อีทวงฟลายพี่ก็เลยช่วยทำ
ครับ
เอ็ม วี ให้ด้วยสองเพลงทำให้แบบไม่คิดมูลค่าเลยนะใช้ production ของบริษัทพี่เขาอะไรเงี้ยมีเอ็ม
อืม
วี เพลงด้านที่เก้าออกมาแล้วก็อีกเพลงคือเพลงลึกไม่ซึ้งเป็นเพลงช้าอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีโอกาสได้ทัวร์คอนเสิร์ตสมัยนั้นเป็น
ครับ
ไอ ที วี กับพี่ๆศิลปินค่ายอื่นๆ Grammy อาร์ เอส อะไรเงี้ยแพ็กกันก็เดินทางขึ้นรถตู้สนุกสนานนี่แหละครับ
ครับ
คุณแจ็คครับภาพหรือกิจกรรมไหนที่เรารู้สึกประทับใจมากๆแล้วมีความสุขและสร้างกำลังใจเราทุกครั้งเวลานึกถึงในการใช้ชีวิตของเราทุกวันนี้ครับในฐานะที่เป็นไอโอเนียน
จริงๆก็เป็นคอนเสิร์ตนะฮะเป็นโปรเจกต์ที่ชื่อว่า เอช เอ็ม Blues ร้องบรรเลงเพลงของพ่อแล้วกันในโปรเจกต์นี้เนี่ยก็จะมีศิลปินหลากหลายเยอะมากเลยนะถูกคัดเลือกมาเพื่อจะมาถ่ายทอดบทเพลงพระราชนิพนธ์นะครับของในหลวงรัชกาลที่เก้าในอีกแบบหนึ่งเป็นดนตรีที่เข้าถึงคนได้เยอะขึ้นทั้งพ็อปทั้งร็อกดนตรีสนุกๆนะครับไอโอเนียนเองนะก็เป็นหนึ่งในจำนวนหลายศิลปินที่ได้รับคัดเลือกมานะบทเพลงที่เราได้รับหน้าที่ถ่ายทอดเนี่ยก็เป็นบทเพลงพระราชนิพนธ์ยิ้มสู้นะครับซึ่งเป็นบทเพลงที่ในหลวงรเก้าท่านได้มอบให้กับพวกเราให้สู้แล้วก็มีกำลังใจนะครับก็จะเป็นโปรเจกต์นี้แหละฮะที่นึกถึงที่ไรรู้สึกเป็นกำลังใจกับตัวเอง มากๆในการดำรงชีวิตในการใช้ชีวิตในการทำงานนะครับ
จะต้องเอาเพลงนี้มาประกอบรายการว่าเป็นผลงานอันหนึ่งที่ทาง ไอโอเนียน มีความภาคภูมิใจและรู้สึกมีความสุขใช่ไหมครับทุกครั้งที่นึกถึง
ใช่ครับ
ครับคุณแจ๊คครับจากข้อมูลนะครับทราบมาว่านอกจากการทำกิจกรรมเพลงกิจกรรมดนตรียังมีโอกาสได้เล่นกีฬาด้วยเป็นยังไงบ้างครับ
อบ เล่นกีฬาใช่ไหมครับคือจริงๆตอนที่ผมเป็นคนตาบอดแล้วเนี่ยเราก็เห็นนะคนตาบอดเขาเล่นกีฬากันหลายอย่างนะฮะไม่ว่าจะเป็นว่ายน้ำกรีฑาอะไรเงี้ยและอื่นๆใดๆเราก็เฉยๆแต่ทีนี้เนี่ยมันมีกีฬาประเภทหนึ่งนะครับที่เป็นกีฬาที่ใหม่มากในตอนนั้นสำหรับคนตาบอดนะครับกีฬาประเภทยูโดแล้วก็มีอาจารย์สอนเขาก็พยายามผลักดันนะครับให้กีฬายูโดกับคนตาบอดมันเกิดขึ้นในประเทศไทยนะมีการแข่งขันมีการฝึกการเล่นอะไรกันอย่างกว้างขวางแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือเป็นการเฟ้นหานักกีฬาทีมชาติอะไรเงี้ยครับที่ประเทศไทยนะครับเป็นเจ้าภาพในการจัดเฟสปิกเกมอะไรเงี้ยครับในช่วงนั้นพอบอกว่าเป็นกีฬายูโดแล้วก็รู้สึกสนใจนี่มันจะเล่นยังไงมีกีฬาแบบต่อสู้นะอะไรเงี้ยก็เลยลองสมัครเข้าเป็นนักกีฬาอะไรเงี้ยทีนี้ครับก็มีโอกาสได้ได้ฝึกเราก็ฝึกกับอาจารย์นะครับที่เป็นโค้ชนะฮะกับทางที่โคราชเองนะครับแล้วก็มีโอกาสได้ไปแข่งเป็นกีฬาระดับชาติแล้วกันฮะอยู่สองเวทีนะครับมีโอกาสได้เจอนักยูโดตาบอดจากที่อื่นแข่งขันกันอะไรเงี้ยแล้วก็ติดทีมชาตินะก็ถือเป็นการคัดทีมชาติไปด้วยก็มีรายชื่อเราอะไรเงี้ยเอาโอเคแล้วก็ดีใจแล้วก็ได้เป็นทีมชาติแล้วก็มีโอกาสได้เก็บตัวจริงๆจังๆนะก็รู้สึกว่าหืมค่อนข้างหนักตอนนั้นก็อยู่ประมาณชั้นม
อืม ครับ
ห้านะครับที่เรียนไปด้วยแล้วก็ต้องเก็บตัวไปด้วยเป็นกีฬาที่ใช้ทั้งกำลังร่างกายแล้วก็ใช้ทั้งสติปัญญาในการเอาชนะผู้ต่อสู้ทำให้คู่ต่อสู้ล้มนะเพื่อจะนับแต้มอะไรเงี้ยโดยไม่ใช้กำลังเพียงอย่างเดียวนั่นนะฮะก็ต้องมีกลยุทธ์มีเทคนิคต่างๆก็ถือว่าประสบการณ์ใหม่ครับแล้วก็หนักมากๆเพราะว่าเอามาตรฐานของทีมชาติปกติอะฮะมาจับเราเพราะว่าเขาก็ไม่ได้มองว่าเราเป็นคนพิการจะต้องซ้อมหรือจะต้องทำอะไรในมาตรฐานที่ต่ำกว่าหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาไม่ได้คิดอย่างนั้นใช้คอร์สเดียวกับนักกีฬาตาดีครับ
อืม อืม มีโอกาสได้รับเหรียญรางวัลประเภทไหนบ้างไหมครับ
ก็มีแข่งเฟสปิกเกมนั่นแหละครับในรุ่น half middleweight นะครับน้ำหนักเขาจะไม่เกิน แปดสิบเอ็ด กิโลกรัมแต่ตอนนั้นก็ไม่ถึงนะฮะตอนนั้นก็หนักประมาณสักเจ็ดสิบเอ็ดก็ต้องเพิ่มน้ำหนักขึ้นไปให้เกิน
อืม
เจ็ดสิบสาม กิโล
ครับ
ถึงได้ลงแข่งงานยากอีกส่วนหนึ่งคือการเพิ่มน้ำหนักในช่วงนั้นครับก็ได้รับเหรียญทองแดงในการแข่งขันครับ
ครับพูดถึงความยากง่ายระหว่างการเล่นกีฬากับการเล่นดนตรีเป็นยังไงบ้างครับสองสิ่งนี้
ความยากง่ายเหรอฮะจริงๆมันก็เป็นทักษะทั้งคู่เนาะต้องใช้ความอดทนทั้งคู่เลยใช้เวลาถ้าเป็นดนตรีอะดนตรีเนี่ยจะดูแบบว่าไม่ได้ออกแรงไม่ได้ใช้แรงเยอะก็จริงแต่มันจะใช้ความตั้งใจแล้วก็ใช้ความอดทนของเราทำยังไงให้เราอยู่กับตัวเองอยู่กับกีตาร์อยู่กับบทเพลงกับเทคนิคให้ได้ทำยังไงเราจะเล่นจากช้าๆบังคับตัวเองมันอยู่ที่แบบว่าเราจะควบคุมเราจะชนะใจตัวเองได้หรือเปล่านะเพราะว่าไม่ฉะนั้นเนี่ยเราก็ฝึกแป๊บเดียวแล้วเราก็ทิ้ง
ครับ
เราก็ไปทำอย่างอื่นที่สนุกกว่าอะไรเงี้ยอันนี้คือความยากนะต้องควบคุมเอาชนะใจตัวเองให้ได้ส่วนการเล่นกีฬามันจะเป็นเรื่องของการฝึกที่หนักเราจะทำยังไงเราจะไม่ยอมแพ้กับมันบนเส้นทางก็มีเหมือนกันหลายครั้งที่แบบโอ้โหทำไมมันหนักขนาดนี้เรายังเคยคิดเลยถ้าเราถอนตัวตอนนี้มันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่คิดไปก็หลายคนก็ยังสู้เลย
อืม
<laughs> เราไม่ได้สิอะไรเงี้ยก็ต้องพยายามบอกตัวเองอยู่ตลอดเส้นทางไงครับก็เลยเอาชนะใจตัวเองพอสมควรครับผม
ครับ
คุณแจ็คเป็นนักกีฬายูโดด้วยที่ผ่านมาจะนึกถึงคุณแจ็คเป็นนักดนตรีเป็นส่วนใหญ่แต่ตอนที่เรารู้จักกันครั้งแรกคุณแจ็คไว้ผมยาวระยะหลังยังไว้ผมยาวอยู่ไหมครับแล้วตอนเล่นยูโดต้องตัดผมไหมครับ
ตอนเล่นยูโดผมสั้นครับเนาะตอนนั้นมัธยมครับสั้นอยู่ผมยาวก็
อืม
อ๋อ
ไว้ตอนที่เจอนะครับแต่ปัจจุบันก็ยังไว้ยาวอยู่ครับ
แสดงถึงความเป็นศิลปินแต่ท้ายที่สุดอย่างไรก็ตามถ้าให้เทียบทั้งสองอย่างเนี่ยความยากมันคงต่างกันแต่สุดท้ายความชอบต้องเป็นดนตรีแน่นอนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วทุกวันนี้คุณแจ็คน่าจะมาถึงจุดที่เรียกได้ว่าเป็นผู้บริหารจัดการของเรื่องกิจการงานดนตรีของคนตาบอดใช่ไหมฮะเพราะว่าเราน่าจะมามากกว่าจุดที่เป็นเด็กหรือวัยรุ่นที่เล่นแต่กลายเป็นผู้บริหารในตำแหน่งของผู้อำนวยการมูลนิธิสถาบันดนตรีคนตาบอดทุกอย่างมันเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็พอสมควรนะครับจากเมื่อก่อนช่วงนั้นมันก็เป็นแบบเราทำตามความฝันเนาะเราอยากทำในสิ่งที่เราทำอ่าอยากแต่งเพลงอยากเป็นศิลปินอยากอยู่ข้างหน้าอยากเล่นเพลงบนเวทีให้คนได้มีความสุขอะไรเงี้ยมันก็ผ่านไปแล้วแต่เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งอะฮะใช้คำว่าส่งต่อแล้วกันฮะเรามองเห็นความสำคัญของโอกาสนะครับแล้วเราก็เป็นคนที่โชคดีนะครับที่เราวิ่งตามโอกาสด้วยแล้วก็ได้รับโอกาสดีๆด้วยเราอยากส่งต่อโอกาสนี้ให้กับคนอื่นๆเพราะเราเชื่อว่าคนที่เขาชอบดนตรีคนที่เขามีความสนใจมีความสามารถด้านดนตรีเนี่ยเหมือนเรานี่อีกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแค่เขาไม่มีโอกาสเหมือนเราแค่นั้นเองก็ได้มาทำในตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการมูลนิธินะครับแล้วก็ได้มาทำงานในเบื้องหลัง นะครับก็ต่างไปเหมือนกันนะฮะเราจะจัดการทำยังไงนะครับให้โปรเจกต์ให้สิ่งที่เราคิดเนี่ยมันส่งไปถึงสังคมนะคนภายนอกได้เห็นนะได้เข้าใจจริงๆนะเพราะว่างานของเราเนี่ยส่วนหนึ่งเป็นการสร้างความบันเทิงให้คนในสังคมนะฮะอันนี้ใช่นะเป็นเรื่องของดนตรีนะครับแต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยที่เราตั้งใจที่จะสื่อสารนี่คือเป็นการสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้กับคนทำอาชีพนี้ด้วยนะครับนั่นนะฮะเราก็ต้องมีการวางแผนนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำวงอ่ะทำยังไงให้น้องๆซ้อมกันเลือกเพลงที่ใช้การติดต่อประสานงานดิวเพลงให้เขาได้มีโอกาสไปพบเจอกับผู้คนแล้วก็ให้สิ่งที่วงสิ่งที่ทางน้องๆ S ทู เอส ได้ทำเนี่ยมันส่งไปถึงคนส่วนใหญ่ในสังคมได้จริงๆอะไรเงี้ยครับ
ครับผมพูดถึงเรื่องของมูลนิธิสถาบันดนตรีคนตาบอดนะครับจริงๆภารกิจของมูลนิธิการดำเนินงานเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เป็นการพัฒนายกระดับอาชีพทางดนตรีสำหรับคนตาบอดนี่แหละครับผ่านหลายๆกิจกรรมครับไม่ว่าจะเป็นการจัดเวิร์กช็อปนะครับให้ความรู้นะฮะกับพี่น้องที่เป็นนักร้องนักดนตรีตาบอดนะครับตั้งแต่การเล่นดนตรีการแต่งเพลงนะครับบุคลิกภาพนะก็เรื่องสำคัญนะครับของอาชีพนี้ไปจนถึงการจัดคอนเสิร์ตเทศกาลดนตรีเองนะครับที่ทางมูลนิธิได้จัดมานะครับแล้วก็ มีการผลิตผลงานก็ทำผลงานเพลงซึ่งเป็นเพลง original โดยพวกเราเองนะฮะแต่งโดยคนตาบอดเองเขียนเนื้อเรียบเรียงดนตรีแต่งทำนองนะครับรวมถึง
ครับ
mixing mastering นะครับโดยคนตาบอดเองด้วยทำงานในห้องอัดอะไรเงี้ยครับเนี่ยผ่านกิจกรรมประมาณนี้ครับ
สมาชิก S ทู S ต้องเป็นคนตาบอดใช่ไหมครับ
ใช่ครับสมาชิกหลักๆในวงนะครับก็จะมีอยู่สี่คนนะครับก็จะมีโอ๊ตเล่นกลองพีมเล่นกีตาร์ลาล่าเล่นเบสนะครับแล้วก็มีน้องนนท์นะฮะคนนี้เป็นน้องใหม่ล่าสุดเล่นคีย์บอร์ดนักดนตรีมีประมาณนี้ครับส่วนนักร้องเนี่ยก็จะมีน้องนุ่นแล้วก็มีคนอื่นๆครับแล้วแต่อีเวนต์และแต่ประเภทงานครับก็จะมา collab กันครับ
เมื่อหลายปีก่อนเคยเห็นมีงานคอนเสิร์ตที่ศูนย์วัฒนธรรมงานนั้นใหญ่มากมีนักร้องจริงๆมาเป็นผลงานของทางมูลนิธิด้วยใช่ไหมครับ
อ๋อ เราจัดร่วมกันทางพกนะครับคอนเสิร์ตนั้นที่ศูนย์วัฒนธรรมก็มีพี่ๆศิลปินนะครับจากแกรมมี่นะครับจาก อาร์ เอส จาก True เนี่ยมาร่วมกันร้อง featuring กับนักร้องของพวกเรานะครับโอ้งานนั้นก็เตรียมการกันอยู่พอสมควรเลยฮะแล้วก็ได้มีโอกาสร่วมบรรเลงกับวงออเคสตราด้วยทางกรมศิลปากรก็ถือว่าเป็นงานใหญ่มากมีการเตรียมงานค่อนข้างยาวแล้วก็เพลงที่เล่นนั่นคือเป็นวงของเรานะเพลงที่เล่นเนี่ยร่วมยี่สิบกว่าเพลงนะฮะยี่สิบเกือบสามสิบคือจำนวนเพลงค่อนข้างเยอะนะครับข้อจำกัดของวงเราเนี่ยคือเป็นวงคนตาบอดทั้งหมดแล้วก็ต้องเล่นเพลงจากความจำนะไม่ได้เปิดโน้ตแล้วก็เล่นตามได้ฉะนั้นเนี่ยเราเองก็ต้องใช้การซ้อมที่มากกว่าวงทั่วๆไปเพื่อที่จะจำเพลงได้จำท่อนได้แต่ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆทั้งตัวผมเองแล้วก็ทั้งตัวน้องๆนะครับที่เป็นน้องๆในวงนะครับน้องๆที่เป็นศิลปิน S ทู S นะครับมีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่ๆมืออาชีพจริงๆนะครับศิลปินก็หลายคนยกตัวอย่างเช่นพี่พลพลนะครับพี่หญิงทิติการมีโฟกัสนะฮะจากทาง True แล้วก็พี่หนึ่งจักรวาลด้วยนะครับ
เป็นคอนเสิร์ตที่อลังการงานสร้างจริงๆวันนั้นไปดูแล้วมีความสุขกลับมาแล้ว happy ครับกลับมาแล้วมีความสุขมาก
ครับนอกจากกิจกรรมที่เกิดขึ้นในประเทศไทยแล้วนะครับเห็นบอกว่ามีโอกาสไปเกาหลีใต้ช่วงนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
ช่วงนั้นประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะฮะไอโอเนียนได้รับเชิญไปเล่นก็จะเป็นงาน Culture and Art Music Festival อะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็เป็นตัวแทนวงคนพิการจากประเทศไทยนะครับไอโอเนียนไปเล่นสี่คนนะครับก็ดีฮะก็เป็นประสบการณ์ที่แบบได้ไปเล่นต่างประเทศนะก็ถืออุปกรณ์ไปถือกีตาร์กันไปบินกันไปแล้วก็ประสบการณ์ใหม่ก็คือว่าเราได้เล่นคอนเสิร์ตท่ามกลางอุณหภูมิไม่เกินสามองศาอะไรเงี้ย
อืม
หนาวมากครับมือที่แบบแข็งเลยฮะแทบจะเล่นไม่ออกอะครับ
ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างครับ
อุ้ยเขาก็ชอบกันนะฮะก็อย่างที่บอกครับว่าภาพดนตรีร็อกกับคนพิการหรือคนตาบอดเองก็อาจจะยังไม่ค่อยมีในช่วงนั้นนะฮะเพลงของเราเองแล้วก็เล่นเพลงร็อกโอ้ feedback ดีนะฮะคนก็ชอบทั้งคนจัดแล้วก็คนที่มาในงานด้วยนะครับ
ครับ
ที่นั้นที่เกาหลีใต้แล้วก็เมื่อปี สองพันสิบสี่ ได้ไปเล่นที่ย่างกุ้งนะครับก็เป็น งานลักษณะคล้ายๆกันนะครับแต่ก็จะเป็นอีกงานหนึ่งฮะงานนั้นก็จะมีวงจากอาเซียนไปเล่นไอโอเนียนได้รับโอกาสได้เล่นที่นั่นด้วยก็เป็นประสบการณ์ใหม่อีกแบบนึงครับ
ครับถือว่าเป็นการเปิดตลาดให้กับกลุ่มแฟนคลับที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะครับ
ใช่ไหม คุณแจ็คครับมาถึงจุดนี้แล้วคิดว่าทุกวันนี้สถานการณ์เรื่องของดนตรีกับคนตาบอดในสังคมไทยเป็นอย่างไรบ้างอะไรที่เรายังคิดว่ายังขาดอยู่แล้วเรายังอยากได้รับการสนับสนุนหรืออะไรที่เราคิดว่าดีกว่าเดิมแล้วก็พัฒนามาไกลแล้วและอยากให้ดีต่อไปยิ่งยิ่งขึ้นครับ
ครับก็ต้องบอกว่าดนตรีกับคนพิการโดยเฉพาะคนตาบอดถ้ามุมมองผมเองนะถือว่าดีขึ้นตามลำดับเลยนะฮะดีขึ้นในแง่ที่แบบว่าเห็นน้องๆหลายๆคนก็มีความตั้งใจที่จะไปเรียนวิชาดนตรีรวมถึงหลายคนก็ได้ทำอาชีพนี้จริงๆนะฮะข้อดีของปัจจุบันคือด้วยความที่มีสื่อมีโซเชียลมีเดียนะครับแต่ละคนก็สามารถที่จะทำนำเสนอผลงานเพลง cover เพลงเล่นดนตรีอะไรเองได้หลากหลายนะครับช่องทางไม่ได้ผูกขาดเหมือนเมื่อก่อนนะครับแล้วก็เชื่อว่าคนในสังคมก็เปิดกว่าเมื่อก่อนด้วยนะนั่นคือข้อดีนะครับแต่สิ่งที่ยังต้องใช้เวลาการสนับสนุนหรือความช่วยเหลือหรือใดๆก็แล้วแต่ก็จะเป็นเรื่องของทัศนคติมุมมองนี่แหละฮะอันนี้ก็อาจจะต้องใช้เวลาแต่ก็ถือว่าดีขึ้นนะฮะคือจริงๆก็ไม่อยากให้ตัดสินนะว่าเป็นวงดนตรีเป็นดนตรีจากคนพิการจากคนตาบอดเพราะส่วนตัวเชื่อว่าจริงๆดนตรีมันเป็นเรื่องของสากลเรื่องของภาษาสากลที่มันไม่เกี่ยวว่าจะเป็นดนตรีจากคนพิการหรือไม่พิการอะไรเงี้ยนะฮะก็อยากให้สังคมคนทั่วๆไปได้เปิดใจนะครับยังไม่อยากให้ตัดสินว่าเป็นงานเพลงของคนพิการนะอะไรแค่นั้นนะครับก็อยากให้มองกลุ่มพวกเราเป็นคนสร้างผลงานอีกแบบหนึ่งแล้วกันอะไรเงี้ยครับให้ตัดสินจากตัวเพลงตัวผลงานจริงๆอะไรเงี้ยครับ
คุณแจ็คครับช่วง สามสี่ ปีที่แล้วเราติดเรื่องของโควิดสถานการณ์การทำงานโครงการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับดนตรีกับคนพิการโดยเฉพาะคนตาบอดได้รับผลกระทบหนักไหมครับ
หนักครับต้องบอกว่าหนักเป็นหนักมากนะครับเพราะว่าในสายงานก็ต้องอาศัยคนถูกไหมฮะในการเจอผู้เจอคนในการแสดงออกไปข้างนอกครับพอเจอโควิดมาแล้วทุกอย่างหยุดนะฮะด้วยมาตรการด้วยความกังวลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ทำให้ไม่มีโอกาสเจอกันแต่ข้อดีมันก็คือว่ามันทำให้เราได้ปรับตัวมาใช้สื่อช่องทางอื่นๆนะครับในการนำเสนอผลงานในการสร้างผลงานได้เร็วขึ้นนะครับเช่นทางมูลนิธิเองก็ได้เริ่มทำไลฟ์สดในช่วงนั้นนะฮะก็ถือว่าเป็นความท้าทายนะฮะมันก็เป็นเรื่องใหม่การแสดงแบบไลฟ์สดไม่ค่อยมีถ้ามีก็ต้องแบบเป็น production ใหญ่ๆที่แบบว่ามีโน้ตฮาวเครื่องไม้เครื่องมือหรืออะไรก็แล้วแต่จัดการค่อนข้างใหญ่พอดูฮะเราก็เรียนรู้กับมันแล้วก็ set up แล้วก็ทำในข้อจำกัดในบุคลากรที่เรามีก็ทำออกมาได้จนกระทั่งเกิดรายการไลฟ์สดของเรานะฮะที่ชื่อว่า S two S Studio Live นั่นแหละครับขึ้นมา
S ทู เอส Studio Live
ใช่ครับ
ทุกวันนี้เราสามารถตามดูได้ด้วยใช่ไหมครับ
อยู่ใน YouTube ใน Facebook มีฮะ
ครับแต่ก็เป็นเรื่องท้าทายใหม่ๆที่ทำให้ ทาง S2S รวมถึงทางมูลนิธิเองต้องทำงานในรูปแบบที่ต่างไป
ใช่เลยครับ คือการ stream ออนไลน์เนี่ยมันไม่ใช่แบบว่ามาเจอกันแล้วก็เล่นเพียงอย่างเดียวนะ มันมีแม้กระทั่งไปไกลแบบว่าทุกคนเนี่ยอยู่ที่บ้านเล่นจากบ้านตัวเอง มันมีแอปพลิเคชัน มีเซิร์ฟเวอร์กำลังจัดการให้จัดการในที่นี้คือจัดการความหน่วงหรือว่า
ครับ อืม
latency อะฮะให้เล่นดนตรีพร้อมกันได้ ไม่ว่าจะเป็นกลองไฟฟ้าคีย์บอร์ดกีตาร์เบสอะไรพวกเนี้ยฮะร้องอะไรเงี้ยมีทั้งสองแบบเลย
ครับ
มีทั้งรวมตัวกันที่สตูดิโอเล่นแล้วก็ปล่อยสัญญาณออกไปนะครับทาง Facebook ทาง
อืม
YouTube อะไรเงี้ยรวมถึงถ้าช่วงหนักๆเลยห้ามเจอกันนะก็อ่ะทุกคนบ้านใครบ้านมันนะเดี๋ยว set up โปรแกรมขึ้นมาแล้วก็ส่งภาพรวมกันที่
ครับ
Zoom แล้วก็ส่งไปที่ Facebook อะไรเงี้ยแล้วก็ทำกันมีสองแบบก็ถือว่าท้าทายครับ
หลายๆกิจกรรมเนี่ยพอพ้นโควิดไปแล้วเนี่ยเขาไม่กลับมานะอย่างเช่นออนไลน์แล้วก็ไม่เลิกออนไลน์แต่สำหรับกิจกรรมดนตรีคนตาบอดพอพ้นสถานการณ์ช่วงนั้นไปแล้วกลับมาเล่นต่อหน้าไหมครับหรือว่ายังสนุกกับการเล่นแบบออนไลน์อยู่
เล่นต่อหน้ามีครับเล่นต่อหน้ากันปกติกลับมาเหมือนเดิมเลยครับแต่ที่เล่นออนไลน์เนี่ยเราก็เล่นอยู่ไลฟ์อยู่ stream อยู่นะฮะเพราะว่าหลังจากช่วงโควิดเนี่ยอย่างที่บอกคือหลายคนก็แบบใช้โซเชียลใช้ซูมกันใช้อะไรกันจนคล่องแล้วแหละนะฮะ
ครับ
แล้วก็มีศิลปินหลายคนเลยก็ยังทำอยู่ผ่านช่วงโควิดมาแล้วเขาก็ไลฟ์สดสตรีมมิ่งกันเพื่อจะสื่อสารกับกลุ่มแฟนคลับเขาอะไรเงี้ยเราก็ทำอย่างนั้นเหมือนกันครับ
อืม ครับก็ถือว่าช่องทางออนไลน์เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับที่จะเข้าถึงกลุ่มผู้ฟังแล้วก็คุณผู้ฟังสามารถเข้าถึงกลุ่มศิลปินนะครับคุณแจ็คครับรายการของเราก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วสุดท้ายนี้นะครับอยากจะให้คุณแจ็คได้ฝากแง่คิดดีๆในมุมมองของคุณแจ็คเองนะครับว่าทุกวันนี้นะครับเราพบเห็นคนพิการที่เขาประสบความสำเร็จจากการใช้ดนตรีในการพัฒนาตนเองหรือว่าการประกอบอาชีพนะครับคุณแจ็คอยากจะแนะนำน้องๆหรือว่าคนพิการที่เขาสนใจในเรื่องของดนตรีคุณแจ็คจะแนะนำเขายังไงบ้างครับ
ก็แนะนำว่าถ้าเกิดเรามีความฝันนะฮะมีความชอบมี passion ด้านนี้นะฮะก็ตั้งใจทำมันให้เต็มที่นะครับการที่เราจะได้รับการยอมรับจากสังคมจากคนทั่วไปจริงๆเนี่ยเราจะต้องเป็นมืออาชีพเราจะต้องรู้สิ่งนั้นแล้วก็เข้าใจสิ่งนั้นก่อนที่เราจะรู้สิ่งนั้นเข้าใจสิ่งนั้นอย่างเต็มที่เนี่ยเราก็ต้องเรียนรู้ต้องฝึกกับมันอย่างเต็มที่จริงๆนะครับถ้าเกิดเราฝึกเราอยู่กับมันอย่างเต็มที่เชื่อว่าไม่วันไหนก็วันหนึ่งฮะเมื่อโอกาสมาถึงเนี่ยเราจะได้นำเสนอผลงานในสิ่งที่เราทำเป็นสิ่งที่เรารักไปสู่สังคมแล้วก็จะได้รับการยอมรับนะครับเช่นเหมือนศิลปินคนอื่นๆทั่วไปครับ
ครับ
และที่ผ่านไปนั้นก็เป็นบทสัมภาษณ์ของคุณรณยุทธ อิงสานะครับ ผู้อำนวยการมูลนิธิสถาบันดนตรีคนตาบอด เป็นช่วงเวลาที่เราได้รับความรู้และพวกเรามีความสุขมากๆกับการได้รับฟังเรื่องราว ได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันเกี่ยวกับเรื่องของ ไอโอเนียน เรื่องของ S2S ประวัติส่วนตัวของคุณแจ็ค เราไม่เคยรู้เลยว่าคุณแจ็คเล่นยูโดได้ ที่ผ่านมาผมเข้าใจว่าเป็นนักดนตรีล้วนๆเลยนะครับบอกแล้วครับว่าคนที่มีความสามารถมันเพียบพร้อมจริงๆครับ นอกจากนี้แล้วยังรู้ว่าคุณแจ็คเก่งเรื่องคอมพิวเตอร์มากๆ โดยเฉพาะเรื่องของดนตรีเรื่องของสื่อมัลติมีเดียนะครับ เป็นคนที่มีความ พยายามในการทำสิ่งต่างๆ มีความตั้งใจจริง เรียนรู้แล้วก็ใช้ความชอบเป็นพื้นฐานในการพัฒนาตนเอง ในด้านดนตรี แล้วก็เป็นผู้นำแนวหน้าของคนตาบอดด้านดนตรี ขอบคุณมากๆครับที่สละเวลามาพูดคุยในรายการในวันนี้ครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ครับผมและในโอกาสนี้นะครับทางรายการสู้ด้วยใจไปด้วยกันของเราต้องขอขอบพระคุณคุณรณยุทธ อิงสานะครับผู้อำนวยการมูลนิธิสถาบันดนตรีคนตาบอดเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้เสียสละเวลามาให้สัมภาษณ์แล้วก็มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในรายการของเราวันนี้ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบพระคุณครับ
ยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ฟังครับก่อนที่เราจะไปฟังข้อมูลข่าวสารของคนพิการวันนี้เราจะทิ้งท้ายไว้กับตัวอย่างบทเพลงพระราชนิพนธ์เพลงนี้ครับยิ้มสู้
ต้องกลบสิ่งกีดขวางหนทางให้พ้นไป จากสอบความสุขสันต์สำคัญที่ใจ สุขและทุกข์อย่างไรเพราะใจตนเอง ว่าลู่ทางชีวิตต้องคิดเฝ้ายอมใจ โลกมืดมนเพียงใดหัวใจอย่าครามเกรง ตั้งหน้าชื่นเอาไว้ยอมใจด้วยเพลง ใหญ่นึกกลัวหวาดเกรงยิ้มสู้ คนเป็นคนจะจนหรือมี ร้ายหรือดีคงมีหวังอยู่
สำหรับช่วงถัดไปของรายการนะครับเป็นการนำข่าวสารเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับผู้พิการมาเล่าสู่กันฟังนะครับว่าในยุคปัจจุบันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงหรือมีอะไรที่เกิดขึ้นใหม่ๆกับคนพิการบ้างนะครับ
ช่วง บอกข่าว เล่าเรื่อง กับข่าวสารที่น่าสนใจของคนพิการในยุคปัจจุบัน
เป็นประจำทุกครั้งนะครับคุณผู้ฟังหลังจากที่จบจากการสัมภาษณ์แขกรับเชิญในรายการเราจะหยิบข่าวสารของคนพิการมาเล่าสู่กันฟังเช่นนี้นะครับและวันนี้รายการของเรานะครับได้หยิบข่าวการสร้างมาตรฐานอาชีวศึกษาสำหรับผู้ที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษมาเล่าสู่กันฟังนะครับโดยสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะครับได้จัดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำมาตรฐานตัวชี้วัดและเกณฑ์การประเมินการบริหารจัดการศึกษาพิเศษอาชีวศึกษาสำหรับสถานศึกษาอาชีวะที่จัดการศึกษาสำหรับผู้พิการและผู้ที่ต้องการจำเป็นพิเศษนะครับภายใต้โครงการอาชีวศึกษาเพื่อคนพิการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบหก โดยมีดอกเตอร์บุญรักษ์ยอดเพชรนะครับที่ปรึกษาสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการที่สำนักพัฒนาสมรรถนะครูและบุคลากรอาชีวศึกษากรุงเทพมหานครนะครับและดอกเตอร์บุญรักษ์ยอดเพชรนะครับยังได้เปิดเผยว่าโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำมาตรฐานตัวชี้วัดและเกณฑ์การประเมินการบริหารจัดการศึกษาพิเศษอาชีวศึกษาสำหรับสถานศึกษาอาชีวศึกษาที่จัดการศึกษาสำหรับผู้พิการและผู้ที่ต้องการจำเป็นพิเศษในครั้งนี้เป็นการร่วมกันวิเคราะห์ปัญหาและวางแผนการดำเนินงานด้านการจัดการศึกษาเพื่อผู้ที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษเพื่อจัดทำมาตรฐานตัวชี้วัดและเกณฑ์การประเมินการบริหารจัดการศึกษาพิเศษอาชีวศึกษาสำหรับสถานศึกษาอาชีวศึกษาเชื่อมโยงการดำเนินงานการศึกษาพิเศษอาชีวศึกษาสู่ภาคีเครือข่ายโดยมีเป้าหมายให้ผู้ที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษสามารถเข้าเรียนร่วมกับนักเรียนปกติได้อย่างเท่าเทียมนะครับเป็นการเพิ่มทักษะทางวิชาชีพสามารถจบการศึกษาเพื่อไปประกอบอาชีพในอนาคตได้นะครับและด้านดร.นิตินาชิตนะครับที่ปรึกษาด้านมาตรฐานอาชีวศึกษาธุรกิจและบริการยังได้กล่าวเพิ่มเติมอีกนะครับว่าการดำเนินโครงการในครั้งนี้มีการวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อดำเนินการพิจารณาตรวจสอบรายละเอียดคู่มือศูนย์บริหารงานการศึกษาพิเศษอาชีวศึกษาและศูนย์ส่งเสริมการจัดการศึกษาพิเศษจังหวัดซึ่งมีรายละเอียดบทบาทหน้าที่ที่ชัดเจนมีเนื้อหาการดำเนินงานที่ครอบคลุมในทุกมิตินะครับเพื่อบริหารจัดการศึกษาพิเศษอาชีวศึกษาที่มีประสิทธิภาพโดยโครงการดังกล่าวนะครับจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่สำนักพัฒนาสมรรถนะครูและบุคลากรอาชีวศึกษาซึ่งมีศูนย์การศึกษาพิเศษอาชีวศึกษาภาคจำนวน สิบ ศูนย์พร้อมด้วยศูนย์ส่งเสริมการจัดการศึกษาพิเศษอาชีวศึกษาเข้าร่วมจำนวน แปด จังหวัดนะครับขอขอบคุณที่มาของข่าวหนังสือพิมพ์บ้านเมืองออนไลน์นะครับครั้งหน้านะครับรายการสู้ด้วยใจไปด้วยกันของเราจะนำคุณผู้ฟังทุกท่านไปฟังเรื่องราวของบุคคลท่านใดรอติดตามรับฟังได้ในรายการของเรานะครับสำหรับวันนี้รายการสู้ด้วยใจไปด้วยกันได้หมดเวลาลงแล้วคุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการของเราได้ใหม่ทุกวันเสาร์อาทิตย์ในเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้เราทั้งสองคนต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ